Gen C Reporter วันนี้นะคะติดตามนักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะพาไปเปิดประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียนแบบใหม่นะคะก็เป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงผ่าน หก วิชาในจังหวัดเชียงใหม่ ติดตามจากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับธนพัฒน์คำลือเกียรตินะครับ จากคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สวนสุขภาพบ้านเด่นจังหวัดเชียงใหม่ โดยเข้าร่วมกิจกรรมสภาลมหายใจเชียงใหม่นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับกิจกรรมภายด้านในนะครับ ก็จะเป็นการรู้จักวิชาต้นไม้หรือว่า Tree Doctor นั่นเองครับ ส่วนกิจกรรมจะเป็นเช่นไรตามไปดูกันเลยครับ
นี่คือหนึ่งในกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน FEEL TRIP ที่ทางสถาบันสื่อเด็กและเยาวชน จับมือกับสภาลมหายใจเชียงใหม่ ร่วมกันออกแบบขึ้นมา เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมผัสกับพื้นที่เชียงใหม่แบบใหม่กับ หก วิชาครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะทำให้ผู้เข้าร่วมได้เปิดประสบการณ์ผ่านการลงมือทำจริงด้วยตัวเอง
แต่การคุยกันเราก็พบว่าเราอยากเปิดพื้นที่เรียนรู้ที่มันพูดเกี่ยวกับเรื่องของชุมชน แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม กลายเป็น หก วิชานี้ ซึ่งเป็น หก วิชาที่มันยืนอยู่บนฐานที่ว่าเราอยากทำให้เด็กเห็นตั้งแต่เรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เห็นเรื่องเครื่องมือใหม่ๆ เห็นเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆค่ะเดียวกันก็เห็นปฏิบัติการที่เขาสามารถลงมือทำได้เองด้วย อย่างเรื่องอาหารปลอดภัยที่มันมาจากสวนผักคนเมือง อย่างเรื่องของธรรมชาติที่มาจากหมอต้นไม้กับดอยสุเทพ หรือแม้กระทั่งเรื่องของเหมืองฝายที่พูดเรื่องระบบการจัดการน้ำ หรือแม้กระทั่ง social movement ที่เชื่อเรื่องการเคลื่อนไหวของผู้คนที่มีส่วนร่วมต่อการเปลี่ยนแปลงเมือง
อย่างตอนนี้ครับ ที่กำลังเรียนรู้เรื่องวิชารู้จักต้นไม้หรือหมอต้นไม้ หลายๆ คนได้รู้จักต้นไม้ใหญ่กันมากขึ้น ทั้งการสอนเนื้อหาความรู้ในการรักษาต้นไม้เป็นหมอต้นไม้ มีทั้งการสังเกต ดูแล และซ่อมแซมต้นไม้ที่เหมาะสม โดยคำแนะนำจากทีมหมอต้นไม้ หลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนลงมือปฏิบัติจริงครับ ทุกคนได้ทำการประเมินสุขภาพต้นไม้ด้วยมือของตัวเอง แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ คือการได้ปีนต้นไม้ที่ทางทีมหมอต้นไม้จะใช้เพื่อการปีนขึ้นไป ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ใหญ่ที่มีความสูง เพื่อให้ต้นไม้และคนที่อยู่โดยรอบอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย
คือเหมือนพอเราเรียนในห้องอ่ะเราก็จะไม่เห็นว่ามันเป็นยังไงเหมือนถ้าไม่มีอาจารย์มาบอกว่าเออต้นไม้มันว่าแบบนี้นะต้องมองแบบนี้นะมันก็คือแบบแล้วยังไงต่อแต่คือการที่เราได้มาลองทำจริงๆได้แบบวัดเองจริงๆแล้วก็ลงตารางเองจริงๆรู้สึกว่ามันจะได้เหมือนเราจะเข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ
อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราอยากให้เห็นตั้งแต่สวนผักคนเมือง ซึ่งเป็นเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียว แล้วก็มาเรื่องหมอต้นไม้นะซึ่งก็เป็นเรื่องการรักษา พื้นที่ ต้นไม้ ใหญ่ไว้ไว้ให้ได้นะ เป็นเรื่องพื้นที่สีเขียว แล้วก็ไปเรื่องระบบเหมืองฝาย เหมืองฝายมันเป็นระบบเชื่อมโยงระหว่างต้นน้ำลำธาร ตัวภูมิปัญญาชาวบ้านในการจัดการน้ำกับระบบเกษตรกรรมนะมาถึงเรื่องวิชาเรื่องการขับเคลื่อนว่าเราจัดองค์กรยังไงเราขับเคลื่อนยังไงเราร่วมไม้ร่วมมือคือให้รัฐฝั่งเดียวมันแก้ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นการที่ภาคประชาชนทุกภาคส่วนลุกขึ้นมาเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญที่จะส่งผล ให้การแก้ไขปัญหามันสามารถประสบความสำเร็จได้
การเรียนรู้แบบ FEEL TRIP ในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ให้ตัวเองของผู้เข้าร่วมทุกคน ซึ่งหลังจากนี้พวกเขาจะวางแผนที่จะผลิตสื่อแบบต่างๆ เพื่อให้เกิดการส่งต่อความรู้และประสบการณ์ไปสู่คนอื่นๆด้วยครับ Gen C Reporter นักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงานครับ